ศูนย์กู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะปิกอัพเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะปิกอัพจากนั้นเสียหลักพุ่งกระเด็นไปชนรถยนต์กระบะปิกอัพอีกคันรวมเป็น3คันโดยเหตุเกิดบนถนนสายนครสวรรค์ชัยภูมิบริเวณศาลาร่มเกล้าหมู่ที่9บ้านใหม่ไซทองตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันเจ้าที่ตำรวจทางหลวงลาหุนหน่วยกู้ชีพอบต.ศรีมงคลที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บติดคาอยู่ในรถต้องการความช่วยเหลือทีมกู้ภัยจึงระดมอุปกรณ์ช่วยชีวิตและอุปกรณ์ตัดถ่างเร่งเข้าไปยังจุดเกิดเหตุโดยพบรถยนต์กระบะปิกอัพยี่ห้อมิตซูบิชิสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ2128นครสวรรค์สภาพรถพังยับเยินมีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในรถและใกล้กันนั้นพบรถยนต์กระบะปิกอัพยี่ห้อนิสสันฟรอนเทียสีดำทะเบียนบใบไม้พอพาน1307เพชรบูรณ์สภาพรถพังยับเยินและมีผู้เสียชีวิตติดคาอยู่ภายในซากรถเช่นเดียวกันนอกจากนี้ทีมกู้ภัยยังพบรถยนต์กระบะปิกอัพยี่ห้ออีซูซุสีเทาทะเบียนบใบไม้นอหนู6987เพชรบูรณ์โดยในจุดเกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายจึงเร่งให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลบึงสามพันส่วนผู้เสียชีวิตซึ่งร่างติดอยู่ภายในรถกระบะปิกอัพทั้ง2คันโดยสภาพพังยับเยินจนแทบกลายเป็นเศษเหล็กกองโตทางทีมกู้ภัยนำอุปกรณ์ตัดถ่างตัวเก๋งรถจนสามารถงัดเอาร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองออกมาได้ก่อนทำการเคลื่อนย้ายศพนำส่งโรงพยาบาลบึงสามพันเพื่อชันสูตรต่อไปส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้จนทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายและได้รับบาดเจ็บอีก1รายในครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน